กระจ่างตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดคอมเลยไม่ผิดหวังอะคุ้มมากค่ะถึงจะอยู่เชียงใหม่ก็มา
เข้าใจง่ายมาก เป็นคอร์สหนึ่งที่ดีมากไปใช้งานได้จริงเลยค่ะ
รอบที่ 3 แล้วก็กำลังจะเรียนรอบที่ 4 แล้วนะคะ วันปังพอพี่โน้ตเลย
ก็อยากมาอยากเจอแล้วมาก็คือไม่ผิดหวังอะคุ้มมากค่ะถึงจะอยู่เชียงใหม่ก็มากระจ่างตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดคอมเลยแค่คุยก็คือแบบเฮ้ยมันมีด้วยเหรอแบบนี้ไขกุญแจให้หมดเลย <laughs> เข้าใจง่ายแล้วก็สนุกอธิบายคือง่ายมากคือไม่ต้องให้แบบซับซ้อนหรืออะไรเป็นกันเองมากไม่เคยเรียกว่าอาจารย์นะคะไม่เคยพูดถึงตัวเองว่าเป็นอาจารย์อะไรเงี้ยพี่ตลอดคือดูแบบไม่อึดอัดเลยรู้สึกแบบคุยอยู่กับที่ปรึกษาหรือไปเป็นพี่เป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
จะบอกว่าวันนี้มาเรียน TikTok Ad กับพี่โน้ตนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้เจอ อยากจะบอกว่าพี่โน้ตแบบว่าสอนเข้าใจง่ายมาก แล้วก็คือแบบว่าเน้นทฤษฎีและปฏิบัติคือครบเลย สามารถกลับไปแล้วก็แบบสามารถไปทำจริงได้เลย แล้วจะบอกว่าเห็นพี่โน้ตสอนแล้วแบบรู้สึกว่าอยากจะยิง ad เลย เพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันสนุกก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ได้เจอพี่โน้ตเป็นเจ้าของแบรนด์ดังๆเนี่ยมาเรียนกับพี่โน้ตเยอะก็เลยอยากมาเรียนบ้างก็อยากจะบอกว่าถ้ากำลังลังเลนะคะ อยากให้มาเรียนเป็นคอร์สหนึ่งที่ดีมากกระชับเข้าใจง่าย เรียนรู้แล้วก็สามารถไปใช้งานได้จริงเลยค่ะ
วันต้องขอบคุณพี่โน้ตมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ Facebook ทุกอย่างนะคะ วันกล้าพูดได้เลยว่า ปังจากคอร์สพี่โน้ตอะปังจริงๆนะคะ แล้วคือวันยิง ad TikTok ได้ 600 กว่าบ้าน แล้วพอหลังจากนั้นก็พันบวกพันบวกไปจนถึงเกือบ 3,000 พี่โน้ตให้คำปรึกษาดีมากๆ แล้วก็ให้คำตอบดีมากๆ แนะนำแนวทางทุกอย่างดีมากๆเลยนะคะ วันแนะนำเลยสำหรับใครที่อยากเรียนหรือว่าใครที่แบบอยากหาความรู้อยากหาประสบการณ์จากโค้ชคนหนึ่งวันขอแนะนำพี่โน้ตเลย คนหนึ่งที่วันเรียนบ่อย บ่อยที่สุดเรียนกับพี่โน้ตอะไม่ผิดหวัง ad โฆษณาเรื่อง ad โฆษณาเรียนกับพี่โน้ตไม่ผิดหวัง